อ่ะสวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็มาถึงครับนั่นคือวันรับปริญญาของผมนั่นเองครับ และเป็นวันที่เราจะ ลงคลิปแรกของเรากัน ซึ่งเป็นคลิปอะไรที่แบบว่า เป็น inspire มาหน่อยฮะ
ถ้าถ้าถ้าคลิปนี้ลงแล้วน่าจะเห็นผมเป็นคนถ่ายรูปให้วอร์มตลอดเรื่อยๆนะแล้ววันนี้ผมก็มาทำหน้าที่ ครั้งสุดท้ายครับผมก็เป็นคน support บัณฑิตวันนี้ เดี๋ยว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 เข้าไปดูในมอกันดีกว่า
เอ้าไอ้เหี้ย รู้สึกเหนื่อยละ
เหงาพ่อ
ไม่เหนื่อยอะไรเหี้ยมาเดี๋ยวกูจะกระโดดข้ามสไตล์ให้ดู
เดี๋ยวเราส่งเพื่อนละเดี๋ยว เสียดายมอนิเตอร์ไม่ได้มาด้วยนะจ๊ะเตอร์มันทำงานให้เราอยู่
เดี๋ยวมีคนรันงานอยู่ รายงาน
ขอให้โชคดีกับการรับปริญญา
ขอบคุณมากนะฮะ